คือเลยละพันเนาะ แป้งนัว
อือหือ
ให้มันแซ่บ มัดใจไหมเนี่ย
สบายดี อยู่ดีไม่แหง เบิร์สกุลสกุลลุงป้านาอานาบ้านละสาว จะดีครับทุกช่องบ่าวภูไท สวัสดีตอนเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิมาให้ครบไปกินเฮาไปเนี่ยเฮาไปหากินเมื่อเช้านี้ไปยามแย่งได้อาหารดีๆมา สู่ครอบครัวกินมื้อนี้นะ ไปสาวไผเพิ่นเอ็ดสู่กิน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน
ไปลอยเด้อเพิ่นส่งให้เด้อ
มื้อนี้เราจะมา ลาบบิ้งกิน เครื่องเลยทุกคนไม่ได้กินลาบบิ้ง
นี่
ลาบบิ้งหรือข้างขาวพอ ปิ้งก็แซ่บ
กันว่า แม่น
อันนี้
ถ้าว่าภาษาไทยบ่ฮ้องค้างคาวบ่กันบ้านค่อยฮ้องแหละบิ้งทุกคน ตัวบิ้งหรือว่าตัวเจหั่นแหละนี่ เฮาสิมาลาบ สวายนี่ เฮาก็อำลำเลยพี่น้องเอ้ยลาบสวาย
บิ้งนี่ฮู้บ่ แต่ก้าวชาวไทยไม่ได้มักเลยบิ้งนะพ่อแม่อ้ายเอ้ยน้องเอามากะมีมักแบบ เขาเจ้าว่ากินบิ้งนี่แหละเป็นผู้สาวเลยกินบิ้งแหละ ขี้แห่เหม็นเขาว่าซั่นบ่แล้วเขาก็มีกินแล้วไปแล้วมีมื้อหนึ่งไปเชย่านำพ่อกับแม่เชย่าให้แหละมีได้เปิ้กินเลยมื้อนั้นน่ะถือแต่แจ่วไปแล้วก็ไปยามแย่งได้บิ้งโตเดียวทุกคนบิ้งโตเดียวโตใหญ่เติบโตซ้ำนี่แหละบิ้งโตหนึ่งแล้วก็ปิ้งพ่อกับแม่น่ะกินบิ้งโตเดียวกับแจ่วทุกคนก็เลย
แม่น
เขาก็อยากเข้านำแหละพ่อแม่ว่าเออลองกินลองเบิ่งกินเบิ่งซะโอ้แซ่บแบบหมดทั้งกระดูกทั้งเปิดเลยย้ำกินบ่เลยย้อนเป็นย้อนแบบเฮาไม่ได้เปิ้กินต่างหากทุกคน
นี่แม่น
พ่อกับแม่หรือเปิ้
เฮ้ย ผู้เฒ่าอะเขาฉลาดผู้เฒ่าสมัยเก่านะ
เนาะ แต่ว่าเฮาก็เออ
ในเลยแซ่บๆในเลยแซ่บๆเลยเพิ่นกินก่อนคือว่า
แม่นตอน
เตอเป็ดเตอไก่อะไรป่ะว่าว่าดินนะกินไม่ได้เพิ่นน่ะป่ะ ติปึกติตันกินเนาะแท้มันแซ่บตัวนั้นน่ะ
อันนี้ก็เซาตั้งแต่นั้นมาแล้วก็คันเห็นบิ้งยามเหลือนะชาวไทยคือเห็นแต่ตอนนั้นเลยเพราะว่าตอนนั้นน่ะไม่ได้ของกินอะไรมีแต่แจ่วแล้วก็กับบิ้งตัวหนึ่งพ่อกับแม่กินน้ำกันทุกคนบิ้งตัวเดียวตัวน้อยๆนะกินน้ำกันแล้วก็จ้ำแจ่วชาวไทยก็ไปนำแล้วก็พากันกินจ้ำแจ่วตอนนั้นรู้สึกว่าชีวิตนี้รู้สึกว่าแบบ โอ้ย คือเห็นสภาพตอนนี้นะทุกคน
สาวไทยว่าตอนสมัยนั้นไม่เคยกิน หมูกระทะ
แม่นแบบ
มาอยู่นำข้อยได้กิน
ได้กินปลากับเฮาหาอยู่เสนะได้กินปลาได้กิน ไข่ได้กินหมี่ถือว่าอาหารหรูทุกคนอาหารหรูแฮงแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะรู้สึกว่าชีวิตก็ไคขึ้นกว่าเก่าค่าเฮาเติบขึ้นแล้วก็เฮาแบบหาเงินหาคำได้เฮาอยากกินเปิ้เฮาก็ซื้อเอาหั้นนะพ่อแม่ก็คล้ายๆแน่แบบแต่เก่านะพ่อแม่ก็ลูกยังน้อยเด้แบบเขาก็ยังไม่ได้เงินได้คำหลายเดี๋ยวนี้ก็เพิ่นก็พออยู่พอกินหมดทุกคนพอได้อยู่ได้กินคุมื้อนี้นะหั้นแหละเห็นบิ่งบัดเลยแหละ แบบคิดเห็นอดีตนะคิดเห็นอดีตแต่เก่าๆแบบเฮาเคยทุกข์ยากมาซ้ำเหลือหั้นนะ มาอย่ามาลาบบิ้งสู่กินบัด ดังไฟ
เพื่อนเนี่ยผู้เคยกินก็คอมเมนต์มาบอกทุกคนเด้อ ว่าบ้านพี่น้องผู้เคยกินนะว่าเอ็ดเมนูเพิ่นแน่บิงนี่นะ
ลาบบิ้งสวาย
ลาบหรือว่าบิง
ซ้ำกันกับลาบผานเลย
แต่สมค่อยนะบ้านค่อยนั้นเคยกินแต่ ปิ้งกับลาบ อาหารหายากนะคนอาหารตามฤดูกาลได้ยามนี้ได้ จึงหาได้หาเชอแย่งเชอ ด่างหั้นนะ ถ้าแบบเป็นยามอื่นก็ ยากยามนี้แหละยามหนาวเฮานี่มันเชอตามป่าโกย ป่ากล้วยเก่าเขาเจ้านะป่ากล้วยแต่เดิมแบบเขาเจ้าทิ่มแล้วนะแบบมันเข้าไปกินกล้วยสุกหั้นนะ ก็เป็นเฮาก็จะมาโคมาเตะ โคมาเตะเลยโคมาเพชรทุกคน เฮาเอามาเตียวห้าวได้มันจึงหอมได้ แต่ว่าเอามาเตียวสุกมาเตียวดิบมันนะ มันมีหอมมันนะ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า โคมาเตียว กินเม้งอัน มาโกย จำพอเสียงไข่นะครับว่ามีจามแล้ว เป็นพี่ป้อเป็นพี่โพงเขาเจ้าว่า
โอ้ดงหนึ่งกับปลาเหลือแล้ว ดงหนึ่งกับปลาเหลือแล้ว ลาบคันสมมุติว่าลาบลายก็
ตัวใหญ่
ยานอันนั้น ยานมีแม่นลาบ วายมีแม่นลาบบิงสวายยานลาบวายสบิง วิ่งน่ะเอาไปเผาก่อน
เอ็ดซอยกันจะได้กินไหว
เผาคนก่อน
เผาเอ็ดเบิดนั่นละ
ปิ้งวันนี้เลยเนาะ โอ้ลายเติบเด้อ
มีแบ่งให้เขาปูนำ
แม่นให้ข้าวยาเลยเนาะ เฮ็ดแล้วแบ่งให้ข้าวยานำ
ปูให้เขาย่างนำได้กินเพื่อกับคิดฮอดผู้เฒ่าเด้
เฮาเบิ่งนี่คือจีน้อยเด้อถ้าเฮาปิ้งเฮาลาบแล้วนี่ป้ามีเว้า
แม่น
ได้ถ้วยเติบหนึ่งพุ่นแหละคันถ้าปิ้งลาบได้ถ้วยเติบหนึ่ง ตัวเติบ ไม่ใช่ไม่ใช่
เรื่องตามมาเตียวเนี่ย สาวผู้ไทย ย่าน จะโดนสตาร์มาจ้ะ ว่าเราตำพันย่านได้ มาบ่ค่อยว่าเราตำนะ เริ่มคันดังแล้ว น้อยมันไม่ได้ไง นั่นมันจะมีเพศ มันเทเวทเนี่ย
เพชรตำหวานตำเพชร
มันลายแต่กาบมันพี่น้องเอ้ย มันคือ มันเตลาเขาได้มันเตลาเขาว่า มาพริกขี้หนูมันบ่ น้อยกับน้อยก็น้อยเผ็ด สูตรเอ็ดลาบบิ้งทุกคนเฮาเผาแล้วก็เฮา แค่ว่าจะกินดิบเลยก็ เฮาเผาแล้วก็เฮามาพักลาบรส ถ้าว่าเฮาจะกินสุกเฮาก็เผาแล้วเฮาก็ผ่าครึ่งแล้วก็มาปิ้ง ถ้าว่าเอาอ้อเพมันนะอ้อขออนุญาตนำอ้อขี้มานะแล้วได้ ซ้ำไม่กินบิ้งพี่น้องเอ้ยโอ้ลี เมื่อเขากินก็ยากขนาดออกโพนออกเพมันนะ เขาไม่กินก็ยาก ซ้ำไม่ได้กินบิ้งแล้วขนาดออกตอนนั้นนะ คันผู้ยังไม่เคยกินนั่นลองเบิ่งเด้อ เอ็ดตามคอยเอ็ดนี่ เบิ่งตามคอย ตามคลิปเลย วิธีเอ็ดนะ เฮาได้มาเฮาก็เผา คันว่าเฮาจะกินดิบก็เผาแล้วก็มาพักกับรสปนกับไวน์ แล้วเสิร์ฟแบบคือเฮาลาบทั่วไปนั่นแหละ หัวข่า เกลือเบงโนหัวเพชร บัวผงหอมมาแหละ ไปช่องปิ้งเลย ปิ้งพอดีให้มันยุดนิดนึง เอาไปพักแล้ว หลังจากมันสุกแล้วเราก็มาพักปนกับวายเฮินมุนแล้วเขาจึงไปตำ
ผักเขาเล็บตัวเอง อยู่เฉยเล็บ
ไปแล้ว <laughs> เบิ่งเลย
เห็นแล้วเลย
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อไปเล็บนะ
นี่
ไปแล้วพี่น้องไปเล็บเนี่ย <laughs> แพง เบิ่งเลยมันกินเล็บ
มีเอาออกแล้ว
มาเลย
ไม่เดี๋ยวนะ
ว่า
เชื่อไปนะ
ເຮົາກໍມາຜັກມາໝຸ່ນແບບນີ້ ປົນກັນກັບອັນຫວາຍ ຫວາຍຍອດໜຶ່ງ. ສົມມຸດວ່າບິ້ງສີ່ໂຕນີ້ ຫວາຍຍອດໜຶ່ງກໍພໍ.
ຄັນນີ້ເຊີບ່າວຜູ້ໄທເພິ່ນພັນມາ
ສາມຍອດ.
ເອົາໄວ້ອ້ອມ ໄວ້ເຊີອ້ອມເລີຍ. ຄືເລີຍລະພັນເນາະ.
ກິນລາບບິ້ງນີ້ ຄິດເຫັນຕອນຍາມເຮັດໄຮ່ ເຮັດໄຮ່ນຳພໍ່ນຳແມ່ ນຳປູ່ນຳຍ່າແຕ່ຍັງນ້ອຍ ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ກິນຕອນທ່ຽງ ໄມ່ໄດ້ໄປກິນ ໄປຢາມບິ້ງ ໄປຢາມແຍງ ໄດ້ບິ້ງມາ ໄດ້ບິ້ງໄດ້ບ້າງມາລາບ
ໄປຢາມບິ້ງ.
<laughs> ໜູນ້ອຍເນາະ ເສືອໂມງໄດ້ແຕ່ເກົ່າ ລະກັບຍັງມີໄດ້ ຄິດເຫັນຢູ່ທຸກຄົນເລີຍ.
ເສືອຈະລອງ
ເສືອໂມງເສືອຈະລອງຫັ້ນລະ ເສືອແຮວ ແຮວກໍແຮວໄມ້ປີ້ງໄດ້ເຫັນບໍ່? ແຕ່ເກົ່າ ສະໄໝເກົ່າແຮວໄມ້ປີ້ງໄດ້. ສະໄໝເກົ່າກັບສະໄໝນີ້ມັນກະມ່ວນຄົນລະແບບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະໄໝແບບກ່ອນໆ 10 ປີ 20 ປີຄືຫຼັງກະມ່ວນໄປແບບໜຶ່ງອີກເດ້. ບັດສະໄໝຄຸມື້ນີ້ກະມ່ວນໄປແບບໜຶ່ງ ມ່ວນຄົນລະແບບ. ເຮີເລີະໄດ້ນີ້ ເຮີເລີະເອົານີ້ ເອົາເບິດຊອງ ມັນເບື່ອກະໄດ້.
ຜັກມັນຊິແບບມຸນໆ ແລ້ວກະເອົາມາຕຳເອົາ.
เหตุผลเฮาตำเนี่ย ตำให้มันเหนียวเพื่อกระดูกมานะ
ให้มันมุน
กระดูกมันหนุ่ม หลังจากเฮาตำกับว่ามันได้แล้วก็ มาเซอร์บ่หอม มาปรุงบัดนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้ทุกคนหัวข่าเด้อ ลาบอันนี้นะ คันขาดหัวข่าแล้วได้
เผื่อผู้จะได้ค่าแล้วไปเอาเด้อมาเอาเด้อ ได้แน่นอนค่ะ
เอาเลยเล็บจะไปเด้อ
ได้ไปแล้วหนึ่ง โซค่ะนี่คือกลืนโลดกลืนลาบกลืนอันนั้นโลด
แม่น ลาบปากกับมีห้าวก่อนอยู่ได้ <laughs> เป็นลาบเนื้อนะลาบเนื้อแบบสัตว์โคกนะเอาง่ายๆ
เชื่อนี่
ตำซะอีก ให้มันมุนคักๆพยายาม พี่น้องก็จะเบิดพี่น้องเอ้ย
บริจาคให้เด้อผู้บริจาคให้หนู
เกลือก็จะเบิด <laughs>
<laughs> มาเตียวก็จะเบิดเขาโคก็จะเบิด
มาเตะก็จะเบิดมาเตะเจ้าของเบิดแล้วเบิดชุดมาแล้วนะมันเฒ่าแล้วอายุมันแก่แล้ว มันไม่จะเป็นแล้ว
มันหมดอันนั้นแหละหมดสุก
เบิดชุดมาแล้วนะ
แป้งนัว
อือหือ
ให้มันแซ่บ มัดใจไหมเนี่ย
<laughs> คันถ้าว่าเฮา ลาบดิบนะมันจะเหนียวกว่านี้ นี่เฮาลาบสุกเด้ลาบสุกมันจะพงในนิดนึง ถ้าว่าเฮา
เฮ้า
ลาบดิบนะมันเหนียวแบบคือลาบผ่านเลย แต่ว่ารสชาติกึ้นมันคือลาบผ่านเลย
ตามคือเป้งโหนมันแหละ
เฮ็ดกินมีสีมีแล้ว คนต้องได้สีมเลย อย่างน้อย ขับหนึ่งสองขับขึ้นไปสีม โอเค แบ่งเขาแม่ แบ่งเขาแม่นะครับจึง มากิน ก่อนอื่นเราจะแบ่งให้ผู้อื่นนี่ เราต้องแบ่งให้เราก่อนทุกคน ถ้วยนี้ของเรา ถ้วยนี้แหละ ของเขาแม่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มากิน ลาบบิ้งหรือว่าลาบค้างคาวน้ำกัน อาหารบ้านๆอาหารตามฤดูกาล คันผู้เยอะมากินก็มากินได้เด้อ ผู้ไม่เคยเอ็ดก็ คันได้บิ้งก็มาเฮ้อคอยเอ็ดชูกินก็ได้แต่ผู้ไม่เคยเอ็ดนะ แต่หลายคนก็คือสิกินอยู่ดอกตัวบิ้งตัวเจนะ สำหรับคนลาวได้ พี่น้องเฮาพังคนก็เคยกินอยู่บ่ก็ คอมเมนต์มาบอกเด้อว่ารสชาติเป็นจั่งใด แซ่บอยู่บ่แต่สำหรับพ่อนี่แซ่บพี่น้องเอ้ย คือว่าแล้วของของกินก็ขึ้นกับผู้มักผู้มีมักก็มีแซ่บแต่ผู้มักก็แซ่บพี่น้อง
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน
กินข้าวเด้อกินข้าวนำเบ้าไผ่น้อยีเด้อ
สบายด สบายดีลูกสบายดีแน่
สบายดีอยู่ดีมีแฮงเด้อผู้เฮามาเบิ่งเด้อขอให้
ปุ๊บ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 
เฮงๆรวยๆเด้อ
ปุ้ม
นี่อาหารของลูกสายเพิ่นข้าวเปียก
อาหารของพ่อกับแม่
ลาบบิง
ประเภทลาบมือขาดผักไม่ได้ ผักแซ่บบ่ เอ่ออ้ำ อืม อ้ำแซ่บบ่โอ้ยเก่งกินผักเลยแซ่บแซ่บ อ้ำ
ขาดไม่ได้หรอกเว้ยเผ็ดลาบเนี่ยโดดๆนะ ดูเขากับน้ำหลับนะ
เอาปะ เอาน้ำปะ ปุ๊บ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  มาเอาน้ำมากินไหม
ไป
โดยเอามา
พูดแท้
ขอบใจเด้อ
พูดต่อความได้อยู่นำพ่อแม่ บ่พอแล้วซะ พอเลย
โอเค
มา เอาบ่พอเจ้ย <laughs> ใส่แต่แรกพี่น้องเอ้ย ขายก่อเร่งมาเลย ขายก่อเร่งมา ขอบเจอเด้อ
อืม